สวัสดีครับ มุมโดรนวันนี้นำเอาความก้าวหน้าการลงทุน โครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินมาให้ทราบกันครับ โดยดร.คณิศ แสงสุพรรณ เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ได้รายงานความก้าวหน้าการลงทุน โครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ อี อี ซี Project List ที่ปัจจุบันมีความก้าวหน้าและได้ดำเนินการในด้านต่างๆต่อเนื่อง โดยมีรายละเอียดที่สำคัญสำคัญดังนี้ หนึ่ง รถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินก้าวหน้าต่อเนื่อง ขณะนี้ยังไม่ถึงเวลาที่เอกชนต้องได้สินเชื่อ โครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน มีความก้าวหน้าตามกำหนดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือกฟท.ได้ส่งมอบพื้นที่พร้อมก่อสร้างโครงการช่วงสุวรรณภูมิถึงอุตภเปาให้บริษัทเอเชียเอราวัณจำกัด ซึ่งเป็นเอกชนคู่สัญญาแล้วร้อยละ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งหนึ่ง ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร คิดเป็นพื้นที่ สามพันห้าร้อยสิบสาม ไร่ หนึ่งงาน สาม ตารางวาซึ่งเอกชนคู่สัญญาได้ทยอยเข้าเตรียมการก่อสร้างแล้ว ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกอบด้วยการสร้างถนนและสะพานชั่วคราวของโครงการ การสร้างโรงหล่อชิ้นส่วนทางวิ่งรถไฟ การสร้างบ้านพักคนงาน โดยรฟท.จะส่งมอบพื้นที่ที่เหลืออีกร้อยละ หนึ่งจุดแปดเก้า ภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเมื่อเอกชนคู่สัญญาตรวจรับพื้นที่แล้วเสร็จ รฟท.จะออกหนังสือแจ้งเริ่มงานก่อสร้างอย่างเป็นทางการ หรือ เอ็น ที พี คาดว่าประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนั้นปัจจุบันยังไม่ถึงขั้นตอนที่เอกชนคู่สัญญาต้องได้สินเชื่อจากสถาบันการเงิน เพราะสัญญาร่วมลงทุนกำหนดว่าให้เอกชนคู่สัญญาทำสัญญาสินเชื่อโครงการกับสถาบันการเงิน หรือสัญญาจัดหาเงินสนับสนุนสำหรับโครงการภายใน สองร้อยสี่สิบ วัน นับจากที่รฟท.ออก เอ็น ที พี ดังนั้นขั้นตอนการหาสินเชื่อจะแล้วเสร็จประมาณเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าสอง Airport Rail Link ประชาชนมาก่อน ทุกขั้นตอนโปร่งใส รัฐไม่เสียประโยชน์ และเป็นธรรมกับเอกชน กรณีเอกชนเข้ารับดำเนินการ Airport Link นั้น ปรากฏว่าสถานการณ์โควิดทำให้ผู้โดยสารลดลงจากประมาณ เจ็ดถึงแปด หมื่นคนต่อวัน เหลือเพียง หนึ่งถึงสอง หมื่นคนต่อวัน ซึ่งเป็นเหตุสุดวิสัยที่ไม่สามารถคาดการณ์มาก่อน ซึ่งรฟท.รับขาดทุนมาโดยตลอด และต้องให้มีการถ่ายโอนการดำเนินการตามกำหนด จึงไม่ได้จัดเตรียมงบประมาณไว้ล่วงหน้า ดังนั้น คณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก กพอ จึงได้ให้นโยบายว่าให้หาทางแก้ไขโดยไม่ให้กระเทือนต่อประชาชนผู้โดยสาร วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รฟท.และเอกชนคู่สัญญาจึงได้ลงนามบันทึกข้อตกลงเพื่อให้บริหารสัญญาร่วมลงทุนในการแก้ไขปัญหาโครงการเนื่องจากผลกระทบโควิด สิบเก้า เพื่อให้เอกชนเข้ารับดำเนินการ Airport Rail Link และให้มีการดำเนินการต่อเนื่องโดยมีรายละเอียดดังนี้เอกชนเข้ารับดำเนินการ Airport Link นับจากวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามกำหนดการที่วางไว้ เอกชนคู่สัญญารับผิดชอบค่าใช้จ่าย รวมถึงบุคลากรปฏิบัติงานทั้งหมด รับผิดชอบความเสี่ยงทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการดำเนินงานที่ได้รับมอบหมาย และการดำเนินการอื่นใด เพื่อทำให้การเดินรถไฟ และการซ่อมบำรุงระบบ Airport Rail Link เป็นไปตามมาตรฐานดัชนีชี้วัด หรือ เค พี ไอ ที่กฟท.กำหนด ซึ่งก่อนการเข้ารับดำเนินการ เอกชนได้ลงทุนไปแล้วกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ในการดำเนินการปรับปรุงระบบและบริการ Airport Rail Link และฝึกอบรมพนักงานปฏิบัติการมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ลงนามสัญญาร่วมลงทุน จึงมีความพร้อมด้านเทคนิคและบุคลากร รฟท.ยังเป็นผู้จัดเก็บค่าโดยสาร ไม่โอนรายได้ให้เอกชนในทันที แต่จะโอนให้เมื่อแก้ไขปัญหาแล้วเสร็จทั้งนี้จะให้เอกชนนำค่าโดยสารดังกล่าวไปหักค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น หากกำไรต้องส่งคืนรฟท.ดังนั้น รฟท.จึงไม่ต้องรับภาระขาดทุนจาก Airport Rail Link อีกต่อไป ซึ่งคิดเป็นประมาณ หกร้อย ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ลงนามบันทึกข้อตกลง เอกชนคู่สัญญาได้ชำระเงินจำนวน หนึ่งพันหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละสิบ สิทธิร่วมลงทุนใน Airport Rail Link จำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า ล้านบาท ให้แก่รฟท.เพื่อเป็นหลักประกันว่าจะดำเนินการอย่างเคร่งครัดตามบันทึกข้อตกลง บันทึกข้อตกลงนี้ยังมีระยะเวลา สาม เดือน เป็นการเจรจาทางออกร่วมกัน โดยรัฐต้องไม่เสียประโยชน์และเป็นธรรมกับเอกชน โดยการเจรจาจะดำเนินการโดยคณะทำงานที่แต่งตั้งโดยรฟท.และคณะกรรมการกำกับเพื่อนำเสนอรฟท.กปอ.และครม.ต่อไป ทั้งนี้ทางเอกชนได้เข้าดำเนินการตามบันทึกข้อตกลงแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการดำเนินงานเป็นไปอย่างราบรื่นไม่พบปัญหาอุปสรรคใดๆในการให้บริการแก่ประชาชน โดยรฟท.ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดพร้อมกันนี้เอกชนได้เสนอการลงทุนพัฒนา Airport Rail Link เป็นจำนวนเงินไม่น้อยกว่า สามพัน ล้านบาทในการจัดหาขบวนรถไฟฟ้าเพิ่มเติมเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน โดยรัฐไม่เสียประโยชน์และเอกชนได้รับความเป็นธรรม สาม การร่วมลงทุนรัฐและเอกชนใน อี อี ซี สู่ต้นแบบรัฐประหยัดงบประมาณ ดึงเงินเอกชนร่วมพัฒนาประเทศ โครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ใน อี อี ซี พร้อมเป็นตัวอย่างของการร่วมลงทุนรัฐและเอกชน เพื่อประหยัดงบประมาณและนำเงินทุนภาคเอกชนมาร่วมในการพัฒนาประเทศ การร่วมทุนคือทั้งสองฝ่ายรัฐและเอกชนเข้ามาร่วมรับความเสี่ยงด้วยกัน โดยเอกชนนำเงินมาลงทุนด้วย ต่างกับการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐที่เอกชนรับจ้างรัฐบาล ซึ่งรัฐลงเงินจ้างเอกชนทั้งหมด และรัฐรับความเสี่ยงแต่เพียงฝ่ายเดียว หากเกิดเหตุสุดวิสัยที่ไม่ได้คาดมาก่อนการลงนามสัญญา ดังจะเห็นได้จากการที่รัฐขยายเวลาส่งมอบงาน และยกเว้นค่าปรับในสัญญาจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐทั่วไปให้กับผู้รับจ้างเมื่อเกิดโควิด สิบเก้า ในการร่วมทุนระหว่างรัฐและเอกชน จึงจำเป็นต้องมีความเข้าใจร่วมกัน เป็นพื้นฐานที่จะเจรจาหาทางออกในกรณีสุดวิสัยที่ไม่คาดการมาก่อน และนำไปสู่การแก้ไขปัญหาภายใต้ความเข้าใจร่วมกันให้โครงการประสบความสำเร็จโดยรัฐและเอกชนไม่เสียเปรียบซึ่งกันและกัน กรณีโควิด สิบ สิบเก้า ซึ่งอาจเป็นเหตุสุดวิสัยที่ไม่อาจคาดการณ์มาก่อน เพราะรัฐออกมาตรการกำหนดให้ธุรกิจและประชาชนหยุดการเดินทางเป็นระยะระยะเพื่อลดความเสี่ยงจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งทำให้จำนวนผู้โดยสาร Airport Rail Link ลดลงเป็นจำนวนมาก นำไปสู่การเจรจาเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดอย่างเป็นธรรม โดยไม่มีฝ่ายใดเสียเปรียบ อย่างไรก็ตามกรณีโครงการร่วมทุนอื่นๆใน อี อี ซี ไม่จำเป็นต้องนำมาสู่กระบวนการแก้ไขปัญหา เช่นกรณี Airport Link เพราะโครงการท่าเรือมาบตาพุดและสนามบินอุตภเปา เมืองการบินภาคตะวันออกกำลังจะเริ่มก่อสร้าง ซึ่งคาดว่าเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จใน สี่ ปี ผลกระทบโควิดคงหมดไป ส่วนโครงการท่าเรือแหลมฉบังที่กำลังจะลงนามได้พิจารณาผลกระทบเหล่านี้ในสัญญาไว้แล้ว ติดตามข้อมูลดีๆ และความเคลื่อนไหวการพัฒนาเศรษฐกิจการลงทุนของประเทศ ได้ทางเพจมุมโดรน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บอกต่อเรื่องราวดีๆกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ